สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลี Channel นะคะ ตอนนี้เรามาถึงกกอกแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีเจอรถใครเป็นอะไร
ไหวเจ้าคอยอารมณ์อยู่เฮือนประโจไหน
ใครเป็นอะไร
มาแล้ว
เอาในโพธินะคะ พี่น้อง ในโพธิเป็นยัง
ล้อรุด
โอ้ยขับไปปะนั่นบ่อยโลจนหลุด
เขาไว้ดอกเขามันขาด
จะมาแต่ใส่
ข่อยมาจะซื้ออันผลหมากหลักมาอยู่เตาง้อย
รอรุด
อันเผามันขาดเนาะ
โอ้ยขอยก็ไปซื้อของก็เอามาบ่เหมิด
เป็นหยังมันหลายพูด
มันหลายโพด
ซื้อของสิมืดค่ำเลยเนาะ
ซื้ออยู่โกบอน
โอ้โกบอน
แต่ในมีแบตสำรอง
กว่าเขาจะขึ้นของใส่รถอะ
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเหลือ8%แต่ว่ามันในมีอีกเครื่องเดี๋ยวจะขึ้นอีกเครื่องอยู่เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สดอีกเครื่องนึง
ไลฟ์สดบอลน่ะ
เออ
ปล่อยบ้านได้ไหลๆอยู่
เอาแม่ขึ้นเลยไหม
ขึ้นนี่ยังล่ะ
ขึ้นรถ
ว่ามีขากล้องขานถือ
นี่เด้
ขากล้องอยู่ท้ายรถอยู่ในรถเนี่ยเนี่ย
เอาเราจะอยู่นี่กันเหรอ <laughs> ลูกซ้ายข่อยอยู่น้ำไผ่บาตานี้
เอาไปเมื่อก่อนก็ได้แล้วก็ไล่สดทีมไว้เพราะแบตมันจะหมดแล้วนะเครื่องนี้พี่แอนก็ไม่ได้เอามาเลยเนาะ
เอามาเนี่ยอ่ะเหลืออันเดียว
อ๋อเออ
เออ
อุ๊ยลืมบอกพี่หนึ่งเออพี่หนึ่งจะมานี่หว่าเดี๋ยวโทรไปบอกพี่หนึ่งก่อนเอา
โอ้ยข่อยสิโทรไปบอกลูกซ้ายข่อยอยู่ให้ไปอยู่กับยายโซก่อน
เดี๋ยวบอกพี่หนึ่งกันแบตผมใกล้จะหมดแล้วนาทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวแบตเดี๋ยวผมจะปิดแฟลชไว้ก่อน
โอ้ยคน300กว่าพุ่นน่ะ
เอาแวะเอา power bank ให้หน่อยอยู่ร้านนะครับ อ๋อ โอเค
ออกมาแล้วเหรอ
ครับขอบคุณ
น่าถึงแล้วมั้งนั่นน่ะ
ถึงแล้วล่ะ
โอ้ถ่ายคลิปสักคนเอาวันนี้นะคะ พี่ตั้มก็จะมาทำหน้าที่ช่างนะคะ ช่างซ่อมเลยค่ะ ช่างซ่อม
ไว้ก่อน
ช่างงานซ่อมรถนะคะ
ตอนนี้พี่หนึ่งกำลังเดินทางเอาสปอตไลท์มาให้อยู่นะฮะ
สปอตไลท์ใช้กับแบตเหรอ
สปอตไลท์ใช้ส่องเรานี่แหละ
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขาสปอตไลท์อันแสงอาทิตย์หรือเปล่า
อาทิตย์มั้ง
อ๋อโซลาร์เซลล์
ใช่
ข่อยก็เมื่อยเมื่อยวิญญาณกำลังสิออกจากร่าง
ป่าซ่าได้ที่ไหน
<laughs>
อย่าเฝ้าไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ข่อยไปย่างซื้อของโอ้ขาจนสิลาก
เออเมื่อยอีหลีของเมื่อยขับรถตั้งแต่นนเนาะเราไปตั้งแต่นนนะพี่แอน
บ่าย 2:30
เออยังไม่ได้พักเลย
ช่างตั้ม
เมื่อยคือกัน
อันที่โทรมานั่นบ่
เออ
เก่งจริง
ข่อยก็อัดคลิปอยู่ตอนเจ้าโทรมาก็เลยวาง พะโล้พะงั้นรถหกล้อก็มาบ่เหมิดของนั่นน่ะ พี่น้องมื้ออื่นไปเอาอีก คันเขามาส่งกิโลละ18 บาท กับพันกว่าบาทค่าส่ง ก็เลยเอารถเจ้าของไปเอาเอง
ขอบคุณพี่หนึ่งล่วงหน้าขอบพระคุณครับโอ้ข่อยไลฟ์สดมาโดนเติบแล้วเนาะข่อยพอมีสำรองข่อยก็สิลงขึ้นเครื่องใหม่ได้อพี่น้อง
ค่อยจะขึ้นค่อยจะขึ้น
<laughs> ข่อยจะขึ้นข่อยจะขึ้น
ได้คลิปก่อนนะคะ
ของกันเนี่ยมันคลิปเนี่ย
ซิโลซิโล
จากโทรศัพท์หน้ารถ
โอ้ย
รถดำ
นี่ได้คลิปจะคลิปอยู่มื้อนี้นะ
เบอร์17เดี๋ยว
วันนี้นะคะ พี่ตั้มสร้างรายได้เป็นวันแรกนะคะ แต่ไม่ได้คลิปสักคลิปเลยนะคะ พี่น้องค่อยไปเอาโทรศัพท์ไปตามมาถ่ายนำกัน โทรศัพท์ตัวนี้นั่นตัวสองเครื่องเลยบ่ยางแบวกันพี่น้องมืดตื้อๆได้นี่ อยู่ไสล่ะ หาก่อน อ้าวพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนเห็นแล้ว ตาม โอ้ย ตาม รถมันไหลพี่น้อง เบรกมือมันบ่อยู่ เขาเฮ็ดได้เขาสิมา รถมันไหลได้นี่ รถไหล เบรกมือบ่อยู่ ได้เหยียบตีนไว้ เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้ได
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
รถพี่เหน่งมาแล้วนะคะ พี่เหน่งอยู่ข้างหน้านะคะ พี่เหน่งมาแล้วนะคะ มาแล้วเหรอ เดี๋ยวพี่รัฐกำลังหาหมอนรองรถอยู่นะคะ เหยียบเบรกไว้นะนี่ ตอนนี้นะปล่อยไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันว่างๆ เดี๋ยวจะพาขับรถบรรทุกนะคะ ขับเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถดำเป็นเด้อพอลีนั่นนะ เดี๋ยวเราสิพากันขี่รถเล่นอยู่สักมื้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เหยียบเบรกขาเกร็งหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เบรกมือไม่อยู่นะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ